มาครับ มื้อนี้มา ฉีดปุ๋ยมันสำปะหลังคือเก่าครับ แล้วก็เฮ็ดไร่หลักๆที่จะใช้ ก็คือล้นไร่เหมือนเดิมครับล้นไร่ของเรา แล้วก็มี ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟตสูตรเดิมครับ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด คือเก่าครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษของมื้อนี้ครับ ผมเพิ่ม น้ำหมักไล่แมลงสองอันก็คือน้ำหมักไล่แมลงสูตรแรก ขี้เถ้านะครับผสมน้ำ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งฝักคูณผสมน้ำส้มสายชูนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่ก็เพราะว่าแปลงข้างเคียงของผมนี่มันเริ่มมี โรคใบด่างนะครับ ซึ่ง มีแมลงที่เป็นสัตว์พาหะนะครับ ผมก็เลยใส่ น้ำหมักไล่แมลงสองอันเนี้ยเพื่อป้องกัน ไม่ให้แมลงเนี่ยที่เป็น ตัวสัตว์พาหะนำพวกโรคใบด่างมาสู่แปลงของผมนะครับ ผมก็เลยใส่สองอันนี้นะครับ มาผสมในการฉีดรอบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ มื้อนี้ ฉีดล้นไร่ไปแล้ว เฮามาเบิ่ง ความเขียว ความสูง และก็ทรงพุ่มไปพร้อมๆกันครับ ฉีดไปแล้วรอบที่สามครับ มันหนึ่งเดือนครึ่งพันธุ์พวงเพชรนะครับ อันดับแรกให้เบิ่งความเขียวก่อนครับ มา นี่คือ ความเขียวของใบครับ ยอดมันม่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์พวงเพชร พันธุ์นี้มันยอดม่วง ต่อมา เฮามาเบิ่งความสูงครับ รอบที่แล้วนี้ มันประมาณนี่ครับ ประมาณนี้ สูงโดยรวม สิบเซนโดยประมาณนะครับ แต่ละต้น เฮามาเบิ่งรอบนี้ครับ อ่า คืบเบิ่ง อันนี้คือหนึ่งคืบ หนึ่งคืบ หนึ่งคืบบ่พ้นครับ คืบที่สองในประมาณครึ่งหนึ่ง โดยรวม ประมาณหนึ่งคืบครึ่ง ประมาณครับ ประมาณเศร้าเส้น ที่สำคัญครับ เบิ่งทรงพุ่ม ถือว่าโอ้โหได้การเลยครับ เบิ่งผมสิลองคืบเบิ่ง หนึ่งคืบ สองคืบ สองคืบครึ่งครับ ต้นนี้ ต้นอื่นก็บ่ต่างกันครับ โดยประมาณสองคืบขึ้นทั้งเบิดครับ ถือว่า ได้การครับ มันหนึ่งเดือนครึ่ง ฉีดล้นไร่ไปทั้งหมด สามครั้ง สุดยอดอยู่เด้อครับผมว่า เบิ่งภาพรวมแปลงของผมครับ